กดห้ามกดของเธอมันจะเป็นสีแดงๆใช่ปะ
ใช่ นี่มันเป็นอย่างนี้มันอ่านแล้วเนี่ยเวลามันขึ้น อ๋อพิธีกรพูดหน่อยดิ
ยังไม่ได้กาแฟเลยอยู่กาแฟ
อยู่กับแฟอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีหรือยัง <laughs> อันนี้นะคะ
เธอก็เปิดไปดิ
วันนี้เราจะไปราชบุรีกันค่ะ เราจะไปกลางเต็นท์เดี๋ยวเราดูของเรานะคะ
<laughs> โคตรปลอมอ่ะ
<laughs> วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ราชบุรีกันค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าคนเยอะหรือเปล่า เธอไม่พูดอะไรเลยเหรอเธอจะขับรถถึง
ไม่ เรา
อ่ะยิ้ม บ๊ายบาย
เรากำลังออกเดินทางกัน
วันนี้เป็นเวลา 7:06ค่ะแต่ว่าตอนแรกเราจะออกตี
เราคุยเราคุยกัน
4ค่ะ แต่ว่า <laughs> เราไม่
เราคุยกันเมื่อคืนว่าออกกี่โมง
ตื่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออก
ไม่ก็เลย
7 โมง แล้วเราไปดูกันนะคะว่าคนจะเยอะหรือเปล่า
ก็ เดี๋ยวเช็คลมยางแล้วก็เดินทางกันต่อ นี่เราถึงตัวเมืองราชบุรีกันแล้ว แล้วเดี๋ยวแวะ โลตัสนะ
ได้ค่ะ
ซื้อของ ซื้อของกินเข้าไปว่าเราจะเอาอะไรไปกินบ้าง
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนไตรเพชร
เรียบร้อยมีซิริด้วย ไหนมีหมูอะไร
มีหมูมีไก่นิวออร์ลีนแล้วก็มีหมูด้วยหมูสไลด์
เออโอเคเดี๋ยวขับรถต่อกันครับ อยู่ไหนอ่ะ
ราชบุรีค่ะ
นี่เราเดี๋ยวเราไปซื้อของกิน
แล้วเราบอกว่าเราซื้อหมูแล้วเราจะมาซื้อ
หืม
เพราะเราจะอยู่หลายวัน
อยู่วันเดียว2 วันอาจจะไม่แน่ ใส่แมสด้วย เอาไปเลย นี่ครับ เนื้อ ซื้อเนื้อมากิน หลายแบบมาก แต่มีคนไม่กินเนื้อ นี่เราเหลือต้องขาดอะไรอีกอะ
ไม่เหลือแล้วครบแล้วเพราะว่าของกินเราเยอะมากแล้ว
อืมโอเคเดี๋ยวเราซื้อของกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะ 11 โมงยังไม่ถึงเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีรถเท่าไหร่ แต่ว่าสงสัยไปแล้วคนจะเยอะนะคะ เดี๋ยวให้ดูทางนะคะ เธอบรรยายทางสิจ๊ะ
ก็ตอนนี้จะเป็นทางลูกรังแล้วนะครับ
อันนี้ระหว่างสองข้างทางนะคะ ที่เราจะเข้าไปข้างใน
โอ้หลุม แล้วรถเราจะไปรอดไหมเนี่ย
น้องให้กำลังใจเราหน่อย เราจะเปิดกระจกโอ้โอ้
โอ้โห โอ้โห เขายิ้มเลยอะเมื่อกี้ เห็นเราเข้ามาแล้วว่าเรามาผิดทางแล้ว
หรอ
ไม่เรามาถูกทางหมายถึงว่ารถเราอะ
มีคนขับนะคะ แล้วเราจะแต่ว่าเราว่าก็ยังนั่นมันเพราะว่ามันนี่ค่ะระหว่าง
ไปได้อยู่ มันเรียบ มันเรียบแบบ
สองข้างทางของเรานะคะ
มันเรียบแต่มันเป็นลูกรังแล้วก็มันก็มีหลุมบ้าง หรือเปล่ากลัวลึกๆมันจะแบบทางโหดกว่านี้
ครับผม นี่ค่ะสองข้างทางน้องแอบมองมีน้องแอบมอง นี่สองข้างทางทางเข้านะคะ ให้ดูทางเข้านะคะ คน <laughs> แต่ถือว่าก็เรียบปกติ มาก
ต้องเจอที่นครนายกนะ คานกว่านี้อีกนะ นี่ก็คานนะ นี่ครับเอาแจ๊สมา ลุยฝุ่นหน่อยลุยฝุ่นหน่อย ดูทางครับโอ้โห ลูกรังครับ
มีที่ให้เราถ่ายรูปสวย
ก็มีที่ลำธารทีเดียวเลย เฮ้ยไอ้คันสองคันหลังมันหลงไปเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยไปก่อนเร็ว ไปไปไป
ถึงแล้วนะครับ ให้ดูสภาพรถ โอ้โหเป็นไง แดงเลยจ้า ล้อแดงเลยจ้า เดี๋ยวหาที่กางเต็นท์นะครับกำลังดูที่อยู่ น่าจะได้ตรงนี้ ไม่เป็นไร
เธอจะไปยืม
ยืมเขา เธอตรงนี้
เยอะค่ะ
ดูกัน
สวัสดีค่ะ เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยว นี่เดี๋ยว
กว่าเราจะ นี่ EP 2ต้องเป็น
ต
EP 2ค่ะ
อนเย็นเดี๋ยวทำกับข้าวกินแล้วก็ ไก่อะไรนะ
ไก่นิวออร์ลีนไก่เผ็ด
เออ
ไก่เผ็ดนะคะ
เออ
มีผักด้วย อากาศกำลังดีเลยค่ะตอนแรกเฮ้ยแต่ตรงนี้ดีนะ
อืม
ให้แพลนกล้องดูสิ
พอปเดี๋ยวทำกับข้าวกิน รอตอนเย็น
ทำอะไรกินคะคุณณรงค์ชัย
ทอดไก่ค่ะคุณซิริน
ไก่อะไรคะ
ไก่คุณซิรินซื้อมาหาไก่อะไรอ่ะ
ไก่เผ็ดสไปซี่ ทอดไก่ดิมนะ เราไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ เราให้เธอทำกับข้าว
สบายมาก เราทอดได้เหรอ
แม่จิบเหล้าได้มันทอดได้อยู่แล้วมันจิบเหล้าหน่อย
ไม่ถนัด
ทำขาดไปแล้วโต๊ะ
ไม่ขาดมันแค่นี่นิดเดียว ไก่นี่มันต้องทอดหรือมันต้องย่างมันต้องย่างไง
ทอด ทอด เราควรจะมีลำโพงนะ
เป็นคน แต่ยังหาไม่ทัน ลำโพงต้องเชื่อมเยอะปะมันเชื่อมลำโพง
เราควรจะมีมาแชลสักตัวนะ
จำเป็นต้องมาแชลนะแก๊ส3กระป๋องไม่น่าพอดูทรง น่าจะแก๊สหมดก่อน
เออเออเออ
อือหือไง เห็นแล้วแบบหิวเลยอะ สีนี่แบบได้ กับไก่กับลำธารนะครับ
เอาออกมา
ไก่กับลำธาร
ออกมาเลย
อ๋อหิวแล้วคะ คุณเอ๋ยหิวแล้วคะ อืม หก
ลงมา
อืมฮะ เนี่ยนี่น่าได้ลองชิมอันนึงนะ อยากรู้ได้อะ
แล้วคือหมูอะไรอย่างเงี้ย
หมูก็มีเหรอเอาเบคอนมาย่างก็ได้
อือฮึ
ได้ยัง
มันเป็นร้านที่ขายแบบของพวกนี้
อืม
ที่ไม่ใช่ขายสดอะหมูสดอะ
ขายอะไร มันขายแบบไหน
ขายนักเก็ตขายแบบ
เออนักเก็ตก็น่ากินไม่อันนั้นสุกยังลองชิมเลย สุกไหม ร้อนนะ
อืม มาอยู่แล้วไง
สุกปะ อร่อยไหม
อร่อย เฮ้ยมันสุกมาอยู่แล้วมันก็กลายเผ็ดอ่ะ
อืมอืมโอเค
เป่าก่อน
น่ากินได้
ร้อนร้อนนะ
อืมอืมอร่อย อืมอร่อย อืมอร่อยเลยอะ ได้เลยอะ เฮ้ย มาไหมเนี่ย ไอ้ดำ ไอ้ดำ
อืม ย่างเอามาเราจะย่างให้น้อง
น้อง น้องหิวไม่เอา
เอาหมู
มันอ้วนดูตัวมันอ้วนเลย
เอาหมูเธอมา
เอาไปย่างก็ไปเอาไปหยิบไปหยิบไปหยิบไปย่างโอ้ยอ
เธอหยิบให้น้อง
ย่ากระชากมือดิ
น้อง น้องชื่ออะไรเนี่ยเห็นบ้ามันหิวไปนี่
อย่าไปให้ไก่มันกินนะมันกินไก่ไม่ได้กระดูกไก่อะ
กินหนมมา
มันไม่กินหรอกหนมอ่ะ
ตัว
มันไม่กินหรอกขนมอ่ะฮะ โดนเหรอ
นี่กินนี่เห็นไหม
ฮะ
นี่กินนี่
โดนตีนะ
นี่เห็นไหม
มันหิวอ่ะ
เออ
มันไม่กินกิน ได้กินพวกหมูพวกไก่
ก็ทำดี
ไม่เอา
เออจำไว้เลยนะ
ก็เธอก็ไปทำสิ
เธอหยิบให้เราเราจะทอดให้น้อง เดี๋ยวคลุกข้าวให้ตอนเย็น
เออคลุกข้าวให้มันดีกว่าถ้างั้นอะ
เอ้ยนี่เรามีข้าวผัดเหลืออยู่
เอาไปให้มันตรงนู้นเอาเดินถือไปให้มันตรงนู้นเลยเดี๋ยวมันมาไอ้นี่
เราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ
ไหนแก้วกาแฟ เฮ้ยยังไม่เคยทำมาก่อนเลย
อืม
เรียบร้อย
อืม
ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมา
มันมีที่แบบบดอะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ต้อง
อืม ต้องมีที่กด
ต้องมีที่กด
เออ
เฮ้ย
มันต้องใส่น้ำด้วยปะ ไม่งั้นมัน ต้องใส่น้ำข้างล่างแล้วมันจะพุ่งขึ้นมา
ขอโทษกูพลาด
น้ำเปล่า
อืม
ห้ามใส่น้ำเกินวาล์วเขาบอก กูดู YouTube มา
เพราะมันจะเดือดแล้วมันจะดันออกมาเอง
เฮ้ยโอ้โหสกปรกอย่างวะ แต่อิตาลียังไม่ได้ล้างเลย
อิตาเลียนไทยเปล่า
นี่
อยากทอดไข่แล้วอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวทอด นี่เห็นเธอมันซูมออกได้ไหม
อ๋อก็เราใช้ของเธอไม่เป็นอืม อะไร
แต่หมดกระป๋อง
ไปแจ็คกันไหน
โอ้ยร้อน
อ้าวแล้วหลังโลโก้อยู่ทางนั้น เห็นแต่ อาขาเห็นแต่ไข่เลยคราวนี้
ไข่น้ำเลย
เวรกรรม กูหันไปทางไหนไม่ได้เลย
เห็นแต่ไข่เลยบอกเลยอาขา
ถ่ายไปตรงนี้เห็นไข่ดาวเหมือนกัน ดูดิ ไอ้โอ้ยโอ้ย ร้อน
เออ
โอ้ยร้อน
พอแล้วพอแล้วกระเด็นกระเด็นไปเบาแล้ว
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยเหรอสุกแล้วเหรอ
น่าจะไม่รู้ดิ
ขึ้นไปหมด
เบาๆก็ได้ลีลี
ดีๆก่อน
ดูควันดูควัน
หำมาเปิดของกูเนี่ยสกปรกเลย
โอ้ย
เตากูสกปรกอ่ะ โอ้ย อันนี้
มันได้สามแก้วไหน
ไม่รู้อ่ะ
แบ่งแบ่งแบ่ง
ไม่แบ่งให้มันกินก่อนเลย
อ้าว
ชิมก่อน
อุ้ย ขมชิบหายไอ้เหี้ย
ถ้าได้น้ำผึ้งมีน้ำผึ้งไหม
เป็นไงบ้าง ไม่มี
นี่นม
อ้า น้ำตาลหนูขอน้ำผึ้งได้ไหมคะไม่มีน้ำผึ้ง
มีนมไหม มีน้ำตาลได้ไหม
ไม่มีน้ำผึ้ง
ไม่ได้ งั้นน้ำตาลอันเดียวพอ อยากได้น้ำผึ้งจัง
อ่ะน้ำตาลจิ๋ว
อืม เดี๋ยวดม
ไม่ต้องเปิดนั้นดิมันเปิดกึกข้างบนก็ใส่ได้แล้ว
อร่อยเหรอ
อ๋อของใหม่ของใหม่ของใหม่ไม่ได้แกะ
เฮ้ยอันเนี้ย
ของใหม่
ใช้ได้อีกหรือต้องเปลี่ยน
ใช้ได้อีก
ใส่น้ำเข้าไปอะไร
มั้ง ไม่รู้ไม่เคยใช้เหมือนกัน
กินอย่างเงี้ยแหละพี่
ไม่หรือต้องเปลี่ยน
เป็นไงอร่อยเหรอกินยัง
อร่อยอีกแล้ว
อ้าวมันอร่อยเฉยเลย
เฮ้ยจริงๆ คือมัน
มันชอบกินชอบกินกาแฟ
เธอจะเอาแบบไหนอะเอา
ดำ
มันติด
แบบเข้มหรือไม่เข้มเข้มมากเลย
อืม
ชื่นใจชื่น
นะ
ก็ไม่ต้องเอา
ใจแต่จริงๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะ
ไม่อันนี้มาใส่น้ำแล้วทำได้อีก
นั่นช้อนน่ะนะ โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องใส่
ไม่ก็จะเปิดไง
ผงแล้ว
แต่จริงๆถ้าได้น้ำผึ้งมันจะดี
เปิดใส่น้ำไง
เออ
มากเลย
เอาน้ำที่ดาว
ร้อนป่ะ
มันก็ไม่ต้องเข้ม
ร้อน
สดชื่นนะ
จะผสมกันไม่ได้ นี่หน้าฝนมันเขียวมากเลยนะต้นไม้
แหม อาหารเช้าใช่ใช่จริงๆอ่ะกางเต็นท์แม่งหน้าฝนดีว่ะ มันป่ามันจะเขียวเลย นี่ไงอาหารเช้า
เอ้ยกินอันนี้ดีกว่า
ยอด
ใครกินอีกไหมนม
ตาดำมากเลยนะ
ตาพี่นะ
ตาเอ๋ยด้วย
ตาพี่ก็ดำ
<laughs>
หน้าโทรมไม่ได้อาบน้ำ
เออเราต้องพยายามนะ
เดี๋ยว
เพราะว่ามัน
อันนี้ <laughs> นึกกัน อันนี้อยู่ อะไรนะ
<laughs> ไล่ลุง
ผู้ใหญ่เสริม
ใช่
อยู่ผู้ใหญ่เสริม
<laughs> ของ
มาอันนี้กลางอีกวันหนึ่งวันที่สอง ยังไม่ได้อาบน้ำกันทั้งคู่เลย ออกมาจาก ริมธารา ก็
แต่อันนี้อากาศดี
อันนี้เดี๋ยวให้ดูวิวแบบ
ต่อไป
นี่
ในคำว่าหนาวหัวเปียกเลย
ฮะ
หัวเปียกเลย
<laughs> หนาวน้ำค้างลงแรงมากดู นี่น้ำค้างที่เต็นท์เนี่ยข้างนอกอันนี้ด้านนอกโห น้ำค้างลงอย่างแรง โอ้ แสงสวยมาก กินอะไรอ่ะ
อารมณ์
นี่อาหารเช้าโหสดมาก
โคตรดี
กินไปจับไปจะได้ไปเป็นเบาหวาน
ดีมากครับ
กิน <laughs>
ท่านผู้ชม
ไม่พูดเลย
อ้าวเราต้มอย่างนี้เราก็ต้องล้างเลยใช่ไหม ล้างอ่ะ โอ้ยกูมาก็ต้องล้าง
ต้มโครงตอนเช้า
โหเมื่อคืนล้างยากมากอ่ะมันอากาศมันเย็นมันมันมาก
มันนะมันเย็นไอ้นี่เย็นหมดเลยโหตรงนี้วิวนี้สวยได้เลย ไม่เราถ่ายวิดีโอ ไปไหนนี่อ่ะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกินนมร้อนเดี๋ยวเราเอาแก้ว
อ้าว
เราต้องส่งแก้วนะคะ
เอาแก้วไหนอ่ะ กลับบ้านไม่ได้นะกุญแจรถหายอ่ะ <laughs> เออ กลับบ้านไม่ได้เลยกุญแจรถหาย
เฮ้ย
มีอยู่ดอกเดียวนะ
โอ้ยขอ
ไปกินอะไร ไปกินอะไร โหมีแต่กาแฟ
โกโก้ร้อนไง
ไม่กินโกโก้อ่ะ
ก็เธอจะเอาอะไร
อยากกินนมสด
เอาอะไรร้อนๆอ่ะเธอถาม ส่งได้
เขาน่าจะมีนมสดอยู่แล้วล่ะ
โคตร เธอตัดอันเมื่อกี้ออกด้วย
นั่นนะ
เราร้อน เธอหยุดดิ
ไม่หยุด
เธอหยุดก่อนเธอดู
ร้อนอ่ะ
เธอหยุดเธอหยุดก่อน
หยุดอะไรมันร้อนขนาดนั้นเลยไง
ปิด เธอดู สวัสดีค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่เหนื่อยเก็บเต็นท์ไม่เหนื่อย
กลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันทริปหน้านะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะออกไปไหนกันนะจ๊ะ
เออ ติดตามชมคลิปหน้า
<laughs> แต่